สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับช่อง YouTube พี่เลี้ยวรถดำเกือบโลครับผม
ดูชุดข้างวะ
นี่มารับเจ้าเด็กก้ากลับบ้านครับคันนี้
รองโตครับรองโต
เครื่องสองสี่ศูนย์ใช่ป่ะ ครับ อะไร บ้าต้องถ่ายภายใน โอ้โห อู้สวยมากเลยครับผมชุดแต่งนอก
ไอ้บอกคันนี้บอกถุงลมเนี่ย
นี่ โอ้ภายในเหมือนกันคันเก่าเลย
เฮ้ยเป็น หยุ่นหยุ่นเริ่มแน่
เออ โหครับ
หยุ่น
ฝาครอบดุมลอยยังเหลือเลยครับ ดูครับ ชุดแต่งนอกครับผม
ตัวนี้ นิดนึง
วันนี้นิดนึงครับตามสภาพครับผม นี่
ขายแล้วครับ
ไม่ต้องดูกับใครแล้ว
นี่นะนี่นี่ยาราคาจุกเลยแล้วก็ใส่ปะเนี่ย
เนี่ย
นะสวยเนาะ
ครับ
เป็นกันชนยื่นครับผม
ไม่ต้องดูไม่ต้องดู
ขับกลับได้เลยพี่เปิดน้ำมันอย่างเดียว
ขายแล้วอู้ขายแล้วเตอ นี่
นั่นไงเทค เออ
ป๊อกสตาร์ทเครื่องดูดิ ยกหัวก่อนนะยกหัวดูหัวก่อน มีอะไรอยู่ข้างในไหมนี่อู้จะนาบ
ดุน ไฟไหนลุง
ไปดูเครื่องเป็นเครื่องตัวไหนครับผม ไหน
โอ้กิ๊กเลยครับพี่น้อง
โอ้ขอโทษครับ ตัวนี้เป็น หก เอช เค หนึ่ง ครับ สองร้อยสี่สิบครับผม มอปอก โอ้มัน ขับสองร้อยสี่เลยเว้ย
นี่มันอะไรนี่ ไม่แต่
กลองโตอีก
น่า
เมื่อปกทุ่งลมเตอ
เนาะทุลงไว้
นิ่มนั่นนี่
ทุลงเลย จะไปไกลขึ้น
มาปอกขับดีเดอร์ปองตกลมนี่กระโดดเลยแหละกระโดดขึ้นเลยนะนี่ถุงลมนี่ ตัวนี้เป็นระบบถุงลมนะครับ
มีตัว
หาฟังเสียงหน่อย สวยงามตามท้องเรื่องครับ
ลองโตด้วย
หมอปกมองดำเกียร์ไว้อีก รีวิวแล้ว
จัดหมด
โอ้ อะไร โอ้เสียงเงียบเลยไหนขอเบิ้ลเสียงหน่อย เบิ้ลไหนเบิ้ลหน่อย เบิ้ลเบิ้ล ป๊อก เบิ้ลนิดนึง เบิ้ลก่อน เป็นยังไง สีสวยครับ ไหนเบิ้ลหน่อยดิ พอมีโจด้วย ม่านรอบ เบาะสปริงเบาะลมไหมนี่ นี่เบาะธรรมดาไม่เหมือนเบาะลม เอา ทดทดสอบเบรกนะครับเดี๋ยว
ทดสอบเบรกก่อน มึงไปข้างหลังดู
เบรก เบรกเอาไหมแรงๆหน่อย
ลองเพลงไหม
เบรกแรงๆหน่อย เบรก โอ้ ถอยถอย เป็นยังไง โอ้เสียงนิ่มว่ะ อ่ะพับกระจก ไปน้ำฝนหน่อย ไปน้ำฝนได้ไหมเอา ปล่อยน้ำหน่อย ไปน้ำฝน ไหน เอ้ยปัดได้ข้างเดียวอ่ะ ปัดได้ฝั่งนู้น
อันนี้ฟิวขาด
ไม่มีน้ำเหรอน้ำแห้งบ่ ไม่มีน้ำ คันนี้หมอความขับกลับครับ โอ้น้ำมันวิ่งเลย เอาเช็คไฟหน่อยเช็คไฟหน่อย
เลี้ยวเลี้ยว
ซ้ายขวา ขวา ติด
เฟรีเฟรี
ไฟรี
โอเค
เบรก
เบรก
โอเค เดี๋ยวดูด้านหน้าก่อน ไฟหน้าหน่อยซีนอนนี่ อู้สว่างสวยงาม
พอไหม
พวกโลเพไหม
ไปหน้า
แจ๋ว ไปตรงนี้ด้วย
ปัดน้ำฝนหน่อย
เออดูไฟอ่ะ
ซีนอนสวยงามครับ ชุดแต่งนอกครับเน้นๆเลย อันนี้ต้องไปทำความสะอาดครับ เปิดไฟด้านบนนี่ติดไหม โอเค เช็คพร้อมคันนี้สวยงาม
นี่อะไร
อันนี้ไอตัวรีโมทไว้
ยกเครนเหรอยก
กดเพลงกดอะไรไง
แล้วมันรวมๆนี้
เอาทิ้งตรงไหนดี
ตัวนี้แหละ
ใครมาหมุนไว้ไหม เดี๋ยวใครมาหมุนไว้ไหมนี่ไหม
เสียเกียรติอยากได้แล้วนะ
เดี๋ยวจัดไปให้ลูก
เสียงนิ่มเนาะ
อืม
นิ่ม
สิบปอกชอบใจครับ แบตเรียบร้อย
เครื่องอะไรนะ
หก เอช เค สองสี่ศูนย์ ไม่มีไอ
มีน้ำมันเลย
มาบอกขับคันไหน
อันนี้เหรอ
คันนี้บ่โอ้ผมบอกได้ขับถึงลมครับขับดีเดอร์ถึงลมกระดิ่งกระดอนเด้อป๋อง ตกหลุมทีหนึ่งฟาดเด้อจะบอกให้
ไปใส่นั่นตุ้มอยู่ข้างหลัง
นี่ดูชุดแต่งครับ เน้นๆหายากเลยตัวนี้ เสียเกียรติ ขับพุโซนะครับคันนี้เสียป๊อกครับผม เอ้ยสามชาอีก มึงมึงไหนในนี้มีอะไรบ้างดูดิ มีสมุดเมืองนอกมาไหม มีอะไรเอกสารอะไรไม่มีไม่มี
เอกสารอะไรหรอ ได้แล้วสุ
เฮ้ยสุผิดรุ่นเลยเอามาไอ้สุนี่ไอ้มีไอ้สุไอ้ไอ้สุ
ไอ้สู้ลาตัวรุดเลยเอาลงนี่ร้อนน้ำมัน
เอ้ ย
ลม
ใช้ได้หมดครับน้ำปัด
ใช้ได้หมด ไหนไหนไหน
เอาเอาเอา
กันไปไหน
จ่ายตังค์หรือเปล่า โอ้ยหมอปอกอยากได้แล้วหมอปอกขายเดก้าซื้อเดก้าเลย ลอยจัดครับลอยจัด forward max เกียร์เบิร์ฝากระโปรงเต้ เกียร์ เปิดฝากระโปรงหน้าหน่อย ตัวนี้เป็นเลดครับตัวนี้หายากครับเลดแท้ครับผม เสียงนี้เปิด เป็นนายย้อยครับผม นี่ สวยงามครับไม่มีผุเลย เฮ้ย
เก็บตังค์ผมคุณมือมาเยอะ เป็นเพจ
โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม ฝากรถหล่อรถสวยทีมงาน ของเราด้วยครับ สวัสดีครับผม